โอเค สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมอยู่ในก็สู่เกม Minecraft ใน UC Miner
อีปิคิวนะฮะ
อี
เดี๋ยว
ไม่เกี่ยว
คนละเซิร์ฟ
ไม่เกี่ยวเขาไม่ได้จ่ายเขาไม่ได้จ่าย UC Miner ซีซั่น1ครับผม เย้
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 โอ้โห let's go เถอะไปเถอะ
โอเค กติกาเหมือน UC ปกติใช่ไหมถูกไหม
ครับผม
ได้อยู่
กติกาทุกอย่าง
ชั่วโมง
ปิด regen ครับผม ไป let's go
กลับห้องกลับห้อง
โอ้ โคตรชอบอ้าวทำไมกูเดินไม่ได้อ๋อ
แยกย้ายสู่ห้องตัวเองครับผม
ไปแยกย้ายก่อน
เมื่อกี้เกิดเราอัดไปแล้วทีหนึ่งนะใช่ไหมเมื่อกี้ แต่ว่ามันเกิดอาการเซิร์ฟค้างอย่างหนักก็เลย พยายามหาอย่างอื่นมาทำแทน ก็เลยสุดท้ายก็มาจบตรงการเปิดโคโลเล่น โดยให้เปรมเป็นคนจัดการให้ แต่ตังเดี๋ยวก็ค่อยๆรวมกันจ่ายทีหลังนะ โอเคนะทุกคนรับทราบใช่ไหม
แล้วทีมเราหายไปไหน
งงสิงงสิ
อยู่ห้องรวมอะ
นั่นแหละ
ID มีคนเลือดรถแล้วอะดูดิ
ลืมไปวันนี้เราอยู่กับใครมั่งครับผม คนแรกคุณ locknas ใช่ไหม
ใช่
อีกคนใครวะ
ไม่รู้
ชมมินาติ ขอเสียงคุณชมมินาติหน่อยฮะ ได้ข่าวว่าไมค์กระตุก หายยังวะ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้มาห้องนี้
อ้าวเหรอ ชมมินาติไม่ได้อยู่ห้องนี้เหรอ
หายไปไหนก็ไม่รู้
อีกคนเป็นใครฮะจำชื่อไม่ได้อ่านไม่ออกเนี่ยอะไรวะ แอนแอนนิวันแอนแอนเวียนหรือเปล่า เอวิออนอะไรวะสักอย่างนี่แหละอ่านไม่ออก
ผมตัวประกอบครับ
มีคุณชมกลับมาแล้ว
เป็น เลมใช่ไหม
โคตรตัวประกอบ
เขาเป็นเลมนะฮะ แล้วหมาใครโดนซ้อม
ใช่เลมเหรอเป็นอเล็กไหมเนี่ย
อเล็กไหนวะ
เล็กซันเดอร์พี่
แล้วตอนนี้
ไม่เลมเลมไงเลมเป็นตัวประกอบไง
F3 ให้ดูหน่อยอยู่ไหนกัน อยู่ไหนกันหาพวก
อืม
อะไรครับ
แต่วันนี้
ตอนแรกมันต้องรีเลือดไม่ใช่เหรอ
ตอนแรกมันต้องรีเลือดใช่โซมาสเตอร์โดนเลือดไปเฉยเลยงงมาก
โซมาสเตอร์
โซมาสเตอร์
โซมาสเตอร์ไปโดนอะไรมา
มีแล้วอยู่ไหนกันแน่
โดนตีแล้ว
อยู่ไหนกันแน่
อยู่แถวๆจุดเกิดนั่นแหละ
F3 ไม่ไหน F3 ไม่ไหน
ด้านล่างโอ้น้องหมึกน้อย
เจอแล้วเจอใครบางคน
จริง
F3 อยู่พิกัด X 0 X 0กับ Z 480
แอปเปิล drop แอปเปิล drop ลูกนึงเก็บมาแล้ว
เราเจอ แล้ว แล้วก็เจอคุณยาติด้วย
ไม่เจอผมหรอก
ผมเจอคุณแล้วเนี่ย
ติเขาอยู่ไหนครับ
ผมจะขุดดินฝังคุณ
เฮ้ยมันตีกันได้ปะวะตีกันได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
ตามมา
ระบบดีไม่จีนาย
ตาม
ระบบดี
เย้วิ่ง
ดีจริงไม่ติงหนัง
ดีจริงไม่จีนายเขาเปลี่ยนแล้วเขาเปลี่ยนแล้ว
อะไรดีจริงไม่จีนาย
เป็นไร
จีนายแม่งหนีไปซ้อม Dead by Daylight เฉยเลย
ข้อเสียของคนจัดก็ไม่มา
ขอผมไม่
อ๋อคุณชมบอกว่าเสียงกระตุกมาก
ก็เลย โดนตัดเอาไว้เลยจังหวะนี้
คุณสติ๊ก
อู้กระต่าย อู้น้องไก่อู้
ตอนนี้เราต้องหาแอปเปิลให้ได้พอสมควรกันขอให้หาแอปเปิลให้ได้คนละ3ลูกก็ยังดีไหม
getting upgrade แล้ว
ว้าจะ
ได้หรอกจังหวะนี้ทำน็อตแอปเปิลเลยตึกตึก
ใครก็ได้ท
เก็บรัวๆไม่ใช่ละ
ทำอะไร
ไม่ใครเห็นอะไรทั้งนั้น
อันนี้คุณชมบอกอะไร
ำใคร ก็ได้คุณลงไปข้างล่าง
เขามี
บอกให้ไปเมืองใช่ไหม
น้องกระตุยน้องกระตุยน้องกระตุยตายแล้ว
เฮ้ยมีใครทิ้งที่ขุดไหม
พวกคุณได้ยินเสียงผมเนี่ย
ได้ยินได้ยินได้ยิน
หาเมืองฟาร์มเลย
เขามี final heal ไหมอยากรู้มากเลยว่าเขามี final heal ไหมเอ่ย
อะไรนะอะไรฮิวฮิวอะไร
เขามี final heal ไหมจะเป็น heal กัน heal ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะจริงจังเลย ไม่มีเหรอ
ก็ไปถาม
น้ำมันน้องกระตุยได้โปรด
ห้าทิ้งเลย
มัน กระตุย
เอาคุณไปโดนอะไรมาคุณ
เดินขึ้นไปเว้ยแล้วคิดว่ามันน่าจะเป็น slope ลงแบบเป็นเขา slope ลงเนี้ยเดินไปปุ๊บปุ๊บปึ้มเป็นไงสุดยอดเจอไหมสามหัวใจ
ผมตีไม่ได้อ่ะใคร DOP ผม
อ้าว
เอ้าทำไมผมวาง
mode 2เฉยเลย ว่าทำไมเป็น game mode 2
ใคร DOP ใคร DOP
ลงสิลงสิลงไปสิในจุดนี้
เอ้าทำไมผมตีอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
เออเขา game mode 2เฉยเลย
เกมโหมด2พระเจ้า
มา game mode 2ให้เราครับเอาออกเซิร์ฟไปเฉยเลย
ทำใหม่คนคิดว่า lag ออกเซิร์ฟไง
เป็นหมดต่อทำไม
คือนั่นสิ
อ๋อทำไม
น่าจะกำลังคิดเรื่องการรีเลือดมั้ง
เสียเวลาไหมเนี่ย
ไม่เกี่ยวกับเรื่อง
โอเคตบได้แล้วตบได้แล้ว
เออจะตาย
โอเคอุ้ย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 แล้วทำไม spectator เลือดลด
อุ้ยเริ่มหิวแล้วเริ่มหิวแล้วเฮ้ยเฮ้ยมีอาหารไหมเร็ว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 ตอนนี้ผมจะหิวตายเร็วคุณโชม
เริ่มหิวแล้ว
ข้อ locknas
เจอถ้ำเจอถ้ำใครถามวะเฮ้ย
โซอยู่ไหนเร็วเร็วความหิวเหลือ3แล้ว
เป็นคนหนึ่งที่สุดยอดทำให้ UC นี่แทบจะล่ม
เพราะว่าโดดตกแบบ360
เพราะแม่คนเดียวเนี่ย
เร็วโซแล้ว
ท่านอยู่ไหนเล่า
อยู่ที่
วางโต๊ะ
อยู่ไหนวะเดี๋ยววิ่งไม่ได้แล้ว เฮ้ยกระต่ายตีกระต่ายครับ
ข้ากำลังทำเนื้ออยู่เนื้อกระ
โอ้ย
อะไรครับ
ก็ตกเลยสัตว์
เสียงใครวะ เสียงคุณชม ทำไมเสียงคุณชมเป็นงั้น
เขาเป็น
แม่ท่านอยู่ไหน ข้ากำลังวิ่งไปไม่จริง
ไหนวะ
ข้ากำลังเดินไป
ตีกระต่ายไม่ดอกเนื้อเลย
อ้าวแล้วทำไมเปรมยังไม่เป็น game mode 3
เฮ้ยเร็วๆเนื้อมาเนื้อมา เนื้อมาแล้วหิว
เดินกลับไปที่เดิมแล้วกัน
เดี๋ยวเราไปรับ
ลากในน้ำ
อะไรครับ
ลากไก่กินในน้
ขอดแม่งเนี่ย
แค่ไปกิน
คุณชมบอกว่า Discord แย่มากเสียงกระตุก
ำอร่อยเลยแอปเปิ้ลได้แล้วหนึ่งลูก โอ้ไว
ย้าย Skype ไหมล่ะย้ายไป Skype ไหมล่ะ
ย้ายไหมย้ายไหม
ย้ายปะล่ะ
ก็แต่เลยไม่ว่า
ย้ายไม่ย้ายว่ามาพิมพ์ใน Minecraft เลย คนจริง
ย้ายไหม
ไม่ติงหนัง
เราจะ
อ้าวเคเซอร์ไทยแลนด์อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เขาพิมพ์เฉย
เราเปิด Skype รอ เคมาแล้วใช่ไหม ฮัลโหลฮัลโหล ลูโซ
ที่ขุดอ่ะ
อยู่พิกัดไหนเนี่ยผมอยู่กลางป่า โคตรมืดเลย
ที่ขุดอ่ะ
ฮัลโหลได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยิน
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
สวัสดีครับผมการเอง
ลูโซคงหายไปไหน
เรามาดำ
โอเคกลับมาแล้ว
แอปเปิลใครไม่รู้ดู
โอ้ย
เกมจะเบาลงนิดนึงนะ
อยู่ไหนกันเร็วหนีผี หนีซอมบี้อยู่
เอา
โอ้ยแหลกแหลก
กด F3 ไม่ชันที
ไอ้ปิดเสียงใน Discord ด้วยพวก
นี่บ้านเมือง ไม่ใช่เมืองนี้เลยเมืองไหน หลงทาง
ผมมันอยู่ข้างล่างอะ
ก่อนลงเราควรจะหาอาหารก่อน
กด F3 ไม่หน่อย F3
มันกระตุยไม่เอาเราจะไม่กินกระตุย
F3
มันไม่มีสัตว์อะไรเลย
ท่านระวังหลังท่านซอมบี้ท่าน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว แล้วเจอ name tag ว่ะ
คุณชมช่วยผมที
ทีมสีแดงครับ ทีมสีแดงอยู่ใต้ดิน
ไอ้เหี้ย
ตกไปแล้วหนึ่งหนึ่งแล้ว
ไอ้เหี้ยตายคู่ไอ้สัตว์
ตายแล้วเหรอตีกันแล้วแน่เลย
อะไรสัตว์
ฮะครับผม
part แรกถามว่าครึ่งเกินครึ่ง part แรก
วันนี้คือกินโชว์ใช่ไหม part แรกเองนะใจเย็น
อยู่ไหนกันอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่อีกแล้ว ล่างไหนอะ F3 ให้ดูหน่อย
ทำไมมันดึกไวจัง
มันไหน
ต้าเองจะเช่ เอา
หอยซอยเอง
ได้เนื้อกระต่ายแบบไม่มีอะไรเลย
ผมขอหาอาหารก่อนนะ
นี่ skeleton เราจะไม่ยุ่ง เพราะว่า
เจอกัน
แกมันตัวอันตรายอยู่ไม่ยิงหยุดสุดท้าย
เฮ้ยเราควรจะไปกันเป็นกลุ่มไหม
ก็เนี่ยผมหาคุณอยู่เนี่ย
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยไก่
ผมยืนอยู่ตรงนี้เหรอ
ตรงไหน
พิกัด x 28กับ z 764
รู้สึกโอเค
x 28กับ z 764
มันถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลา
เราจะเป็นนุษย์ครับ
แล้วถึงเวลาม เราจะเป็นมนุษย์ถ้ำเดี๋ยวยังไม่มีอาหารเลย
เรามีแล้วโอ้แม่ง
ผมได้เนื้อไก่มาอันหนึ่ง
มีตีรอด
หนึ่งแพ้อย่าขนอย่าบ่น
เฮ้ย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 
อะไรวะแต่ลม
เริ่มมีการนี่แล้ว
อะไร x 28ใช่ไหม
x 28 z 764
ทัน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 
หน้ามันเริ่มหมดแล้ว
16 GPS น่ะเย็ดเคโคโชว์มีโชว์ด้วย
ได้เท่าไหร่นะได้เท่าไหร่นะ
Z 600เอ้ย Z 764
ทุกคนครับ
อะไรครับ
ร้อยอะไรนะ
Z 764
164 x เท่าไหร่นะ
x 27เอ้ย x 28
ทุกคนครับตอนนี้เรา
แย่มากเมื่อกี้ผมเกือบเป็นเปอร์บึ้มแล้วอ่ะ
โอ้ยใจเย็น
ปักกูก่อน
แม่งหายไปครึ่งหลอด
โอ้ย creeper creeper ดิฟ creeper ดิฟ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
ตอนนี้ ทุกคนครับ ตอนนี้เราได้เจอ
เอ้า
เจอแล้วนะครับ
ทำไมเลือดผมขาด
อะไรวะ
เฮ้ยความหิวหมด
นั่นไงนั่นไง
เฮ้ย รับไปนะไก่
เฮ้ยผมเจอใครบางคน
แอปเปิลสิ
ผมเจอกลุ่มแล้ว
อุ้ยอุ้ยไม่น่าเลย
เจ๊เจอ locknas แล้วป่ะ
ผมมีเนื้อกระต่ายอยู่2อันกับไก่อยู่อันหนึ่ง
ไปค่อยๆเดินไปหาอาหารกัน
ตอนนี้เราได้เจอพักพวกคนใหม่แล้วนะครับ
นี่ผมมีเนื้อไก่กระต่ายอยู่
เรื่อยๆ
ระวังซอมบี้และแมงมุมอีกมากมาย
แต่อยากได้แมงมุมอ่ะแมงมุมมันได้ใยด้วยอ่ะ
ห่วงใย
เราไปทำไม่ใช่หรอกการมัน
ได้ตบได้ตบ
โอเคได้ทิ้งรับหนึ่งอันแล้วขอแล้วกันนะ
creeper คุง
creeper คุงวิ่งละ
เย้16 CPS แล้วได้ไปแท็บเป็นป้าเย้เจ้
เชี่ยโดน
อุ้ยระวังระวังระวัง
กระตุยตาย
เดี๋ยวใครเป็นไรใครเป็นไรใจเย็น
เฮ้ยตรงนั้นมีแกะอยู่นี่ตรงนั้นมีแกะอยู่
เลือดเราไหม
แกะได้เหรอ
นี่เนี่ย
แกะ
ครึ่งละ
แกะ
เชี่ย
แกมันได้เนื้อมา
เนี่ยพอไฟกันมันชอบเป็นอย่างเงี้ยครับเนี่ยมันเริ่มมาอวดกันแล้วเนี่ย
เดี๋ยวว่าสุดแล้ว
นี่ไงมีการอวดเกิดและนั่นมันตายไปแล้วไม่ใช่เหรอซีโร่เกมมิ่งอ่ะ
มันตายคู่เลยใช่เหรอ
เฮ้ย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 เราหาขิงดีกว่าเราจะทำเตาเผาแล้วเผา
เฮ้ยผม
นั่นแหละ
36 อันไหน
แบนเลย
นี่เผาเนื้อไก่เผาเนื้อไก่
อีเจิ้งคืออะไรโอ้ยแกตั้งแกตั้งแกตั้ง
เอาแบ่งกันแบ่งกัน
เฮ้ยเกียวตั้งเกียวตั้ง
อ้ายโดนไปแล้วในครึ่งหัวใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเค
เฮ้ยธนูดอก
สาย support แบบกินไก่
เฮ้ย
โหแม่งโคตร support เลยเนี่ยดูดิอ่ะฮิวหน่อยฮิวหน่อยเนี่ย
ได้เอาไว้นี่หยิบเอากินเอง
ตอนนี้เราต้องหา sugar cane เลยตอนนี้เราต้องหา sugar cane
เพิ่ม
sugar cane กับหนังวัวสักอันหนึ่ง
เฮ้ยคุณชมหิวใช่ไหมเนี่ยมาเอาดิมาเอาไก่
เอ้ยเจอวัวเจอวัวมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
เดี๋ยวไป creeper
เพื่อนเล็กชมอย่างนี้ผมขอละกัน
เดี๋ยวผมว่า creeper จะไม่เห็นเรานะขอสักตัวหนึ่ง
แม่งพอฟาดฆ่ากันแล้วก็นี่ไงแขวะกันไง
ไปลัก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 เฮ้ย locknas ระวัง
ช่วยกันจัดการ creeper หน่อย
อะไรเกิดอะไรขึ้น
แล้ว
นั่นแหละ
เราจะสร้างฐาน
อักษรอยู่ไหนอะ
อ้าว
อ้าวเฮ้ยหายอ๋อนั่นไงเจอแล้วเจอแล้ว
Where are you
บอกกับ creeper อยู่
แม่
เราต้องเคลียร์ monster แถวนี้ก่อนไว้เพราะว่า
เคลียร์ไม่หมดหรอกมันเกิดขึ้นเรื่อย
ๆไม่อย่างน้อยก็เคลียร์ให้มันหายไปสักพักหนึ่งเพราะว่าเราจะเอาเนื้อวัว
เอา creeper
ออกไหม
รอเช้าไม่รอเช้าขุดเหมืองรอ
เฮ้ย
ฆ่าวัวกัน
เจ้าตรงนี้มันเลวินระวังด้วยทุกคน
โอ้เลวินว่าเดี๋ยวใกล้
เลวิน
คุณพระช่วยตอนนี้เราได้เจอ border
ตรงนี้มันทางลงเลวีนี่หว่าเนี่ย
แม่งโคตร support เลยแถวนี้เอาไงดี
support เกี่ยวอะไรวะ
แถวนี้โคตรโฉด
นั่นสินะ support เกี่ยวอะไร
โอเคเราลงเหมืองได้ละตอนเนี้ย
เชี่ยความ
เราสามารถลงได้แล้วของเราครบแล้ว
กลับก่อนกลับก่อน
locknas ล่ะ locknas ล่ะ
กลับ
ไปไหน
locknas ล่ะ
ไปไหน
ล็อก ก็ locknas
locknas หาย
locknas มา
เอาไก่ไหมเอากระต่ายไหม
เอา
เอาไปสองอัน
เวลาระหว่างทางฆ่าให้หมดเลย อย่าเว้น monster นะอย่าไปยุ่งกับมัน
สเกล
คืออะไรวะ
ตอนนี้เราได้เจอน้องไก่ครับผม
ตีไก่
แม่งเลือดผมเลย
กินไก่
โคตรไวเดี๋ยวมันมีทางลงอยู่ทางนั้นไม่ใช่เหรอ
มีลาวาด้วยนี่ไงเราโดดลงน้ำได้เลย
โอ้
border
ไปอยู่นั่น
เฮ้ยมันอีก2 นาที border จะขยับแล้วนี่
เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นั่นสิ
เราอยู่ใกล้00อยู่เราอยู่ใกล้00อยู่ไม่เป็นไร
ไอ้เชี่ยใกล้อะไรเรา border อยู่นี่
มันขยับแล้วใช่ไหม
border อยู่ไหน
ทางขวาแล้วว่า
เอออยู่โอ้โห
ไหน
มันขอหาหน่อยวิ่งไม่ได้แล้ว
มัน1 ชั่วโมงจริงอันนี้มาเอาอาหาร
ลงมาถ้ามาลงมาตรงทางเข้าเลวินอ่ะ
นั่นไงไหนวะ
กันนะ
เราตรงนั้น
อีก2 นาที border ขยับเลย
เราก็เปลี่ยนไป เมื่อเราเจอน้องกระตุย
กระตุย
ผมกลัวว่าแบบโดนตุยยกตี้อะไรเงี้ย
ตุยยกตี้
ตุยด้วย border
เห็นป่ะเห็น name tag ผมป่ะ
เห็น มันแต่แบบเคลื่อนแบบพุ่งเลย อะไรความเร็ว1กิโล100กิโลเมตรต่อนาที
ให้เวลาเตรียมตัวก่อนชั่วโมงนึงแล้วค่อยเคลื่อนอะไรเงี้ย
เขาให้20 นาที
โอ้โหคุณเนท มันเราอยู่ติด border ทั้งซ้ายขวาเลยเว้ย
โอ้โห
ไม่ได้พูดผิดหมายถึง หลังแล้วขวา
โอ้นั่นมันซอมบี้ทั้งหลายแหละนะฮะ เจอเหล็กด้วยล่ะ
อูนั่นมันอาเบะ
โอ้พระเจ้าไม่นะ
กูกระหาตายแล้ว
แป๊บ
เดินตามคดมาเจ้าอยากได้เหล็กจากข้าแล้วท่าน
อาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมนะ ไม่เป็นไร
อะไรได้ยินเลย
เราเจอ name tag ว่ะนู้นอ่ะ
คุณชมป่ะ
เพราะสกายมันดูดเสียงไปไง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลืมเพิ่มเสียงเกมเลยแป๊บ
พี่เอ้ยตายซะตรงนั้นแหละ
ไอ้เหี้ย
ให้ขาดแค่อาหารมา
อุ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
เอส
เฮ้ยใครตาย
เหล็กไปครับไอ้นี่หน่อยนะขอเหล็กไปครับ
border ลดแล้ว border ลดแล้ว